สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเลือกซื้อปูขายาวค่ะเพื่อนๆ หรือ ทากะอาชิคานินะคะ ลองเอาไปชิมดูเนาะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง วันนี้ขาเขาเราจะเอาไปทำซาชิมิค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ตัวเขาเราจะนึ่งค่ะ ปูตัวนี้ ราคา 5,800 เยนค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณ 1,600 หรือว่า 1,700 บาทแล้วแต่ เรทเงินนะคะ เราจะลวกขาปูพอสะดุ้งค่ะเพื่อนๆ แล้วค่อย น็อกน้ำแข็งค่ะ ให้เนื้อเขาเซ็ตตัวค่ะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเขาเราเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆ อุ้ยดูสิคะ มันปูเต็มเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เนื้อเด้งหวานมากเลยค่ะ หวานค่ะเพื่อนๆ เนื้อเด้งๆหวานๆแบบ ฟินค่ะ ฟินสุดๆเลย แล้วก็ต่อไปนะ เราจะกินน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้แบบวาซาบิเนาะ เราจะกินกับวาซาบิ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ ตัวเขาอะเราเอาแบบเอาไปนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือมันปูค่ะเพื่อนๆ เราจะกินมันปู ขอข้าวร้อนๆได้ไหมข้าวอ่ะ ข้าวร้อนๆอ่ะ อยากกินข้าวร้อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับไอซ์ jaruwan ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
อีกคำหนึ่ง คำหนึ่งให้เพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ